เรียกว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเลยก็ได้ NVIDIA นะคะ หุ้นนี่ทำ all time high บ่อยมากๆ จนหลายคนก็เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น จากที่เราอาจจะคุ้นๆว่าเป็นบริษัทการ์ดจอ gaming GeForce อะไรแบบนี้ ตอนนี้ NVIDIA คือไปไกลกว่านั้นเยอะเลยค่ะ กลายเป็นเหมือนหัวใจสำคัญของเทคโนโลยี AI แล้วก็ Data Center ไปแล้ว ผ่านสิ่งที่เขาเรียกว่า accelerated computing ค่ะ หรือการประมวลผลแบบเร่งความเร็ว คำถามก็คือ การที่มันพุ่งขึ้นไปขนาดนี้เนี่ย NVIDIA คือผู้นำ AI ตัวจริงที่น่าลงทุนหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่กระแสที่แบบอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ แบบเข้าใจง่าย ๆ เลย เริ่มกันที่ภาพรวมก่อนนะคะ NVIDIA เนี่ยก่อตั้งเมื่อปี 1993 จุดเริ่มต้นจริง ๆ ก็คือการ์ดจอหรือ GPU สำหรับเล่นเกม แต่ปัจจุบันเขาก็พัฒนาตัวเองมาเยอะมาก กลายเป็นผู้นำด้าน accelerated computing ที่ว่าไปเมื่อกี้ ซึ่งก็คือการใช้หน่วยประมวลผลพิเศษอย่าง GPU เนี่ยมาช่วยเร่งความเร็วในการคำนวณงานที่มันซับซ้อนมากๆค่ะ อย่าง AI ให้เร็วกว่า CPU ปกติแบบมหาศาลเลย ผลิตภัณฑ์หลักๆ ก็ยังเป็น GPU นะคะ แต่มีหลายระดับมากตั้งแต่ Gamer GeForce ไปจนถึงชิป AI กับ Data Center ที่ทรงพลังมากๆ อย่าง H100 หรือ A100 แต่ที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้ตัวชิปเลยก็คือซอฟต์แวร์ CUDA ค่ะ
ใช่เลยครับ CUDA นี่สำคัญมากจริง ๆ มันเหมือนเป็นภาษา หรือว่าเป็นชุดเครื่องมือที่นักพัฒนาเขาใช้เขียนโปรแกรมสั่งงาน GPU ของ NVIDIA นะครับ โดยเฉพาะสำหรับงาน AI เลย การที่นักพัฒนาทั่วโลกเขาคุ้นเคยแล้วก็สร้างแอปพลิเคชันบน CUDA มานานเนี่ย มันทำให้การย้ายไปใช้แพลตฟอร์มคู่แข่ง มันไม่ง่ายเลยครับ ต้องเรียนรู้ใหม่ เสียเวลาเยอะ อันนี้เลยครับที่เรียกว่า Ecosystem หรือระบบนิเวศที่แข็งแกร่งมาก ๆ ของเขา ถ้าเปรียบเทียบง่าย ๆ นะครับ NVIDIA ตอนนี้ก็เหมือนเป็นสถาปนิก หรือเป็นผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐานหลักให้กับยุค AI ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโมเดลภาษาใหญ่ ๆ หรือ AI สร้างภาพที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย ก็พึ่งพลังประมวลผลจาก NVIDIA ทั้งนั้นเลยครับ
อ๋อ ค่ะ พอจะเห็นภาพเลยค่ะ
ซึ่งนั่นก็โยงมาถึงจุดแข็งข้อแรกของเขาเลยครับ คือความเป็นผู้นำที่ชัดเจนมาก ๆ ในตลาด GPU สำหรับ AI ด้วยพลังของ CUDA ที่ว่าไปเมื่อกี้นะครับ มันทำให้คู่แข่งอย่าง AMD หรือ Intel เนี่ยยังตามอยู่พอสมควรเลยในแง่ของส่วนแบ่งตลาดแล้วก็ระบบนิเวศนักพัฒนา ผลประกอบการก็สะท้อนเรื่องนี้ชัดเจน อย่างปี 2024 ที่ผ่านมารายได้โตกว่า 200%เทียบกับปีก่อนหน้า
โห 200%เลยเหรอคะ
ครับ มันสะท้อนความต้องการชิป AI ที่แบบร้อนแรงสุดๆ จริง ๆ ครับ นอกจากนี้บริษัทยังทุ่มงบ R&D มหาศาล สร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ ตลอดเวลา